นี่คือสะพานห้วยตอง ที่ตอม่อที่สูงที่สุดในประเทศไทย เรากำลังจะไปธุระที่อำเภอคอนสารนะคะ แต่ว่าเราขับรถมาเจอมอเตอร์ไซค์ค่ะ เขายางรั่วนะคะ ตอนนี้เรากำลังให้การช่วยเหลืออยู่ค่ะ ตอนนี้นะคะที่เมื่อกี้เราช่วยเหลือเราใช้ปั๊มลมค่ะ ไปเติมลมให้เขาแต่ว่ารถยางรั่วค่ะ เก็บลมไม่อยู่ละ มันขี่ไม่ได้ เราก็เลยให้การช่วยเหลือโดยการให้เขาเอารถขึ้นท้ายกระบะของเรานะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปส่งเขาที่บ้านค่ะ เรามาส่งเพื่อนร่วมทางถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะคะ อยู่ที่อำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นค่ะ เรารับเพื่อนร่วมทางมาจากน้ำหนาวนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเอารถลงจากรถ อ่ะ นี่นะคะ น้องน้องมาถึงแล้วนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> ค่ะ ตอนนี้เรามาส่งเพื่อนร่วมทางของเราถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะคะ บ้านเขาอยู่ที่อำเภอบ้านแห้งจังหวัดขอนแก่นค่ะ เราเจอน้องเขาที่เขาทางขึ้นน้ำหนาวนะคะ คือพอเราขึ้นสะพานห้วยตองมาค่ะ เราเห็นน้องเขาขับมอเตอร์ไซค์มา แล้วก็ช่วงนั้นฝนตกด้วยนะคะ เราก็เลยเกรงว่าเขาจะเกิดอุบัติเหตุ เราก็เลยขับรถตามหลังเขามาส่องไฟให้เขามาค่ะ สักพักหนึ่งรถเขาเกิดเหมือนรถยางรั่วค่ะ เขาจอด เราก็เลยจอดดูเราก็ถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่ารถยางรั่ว เราก็เลยให้ความช่วยเหลือเขาก็คือโดยที่รถเราค่ะมีปั๊มลมติดมาด้วย เราก็ไปช่วยเติมลมให้เขา แต่ปรากฏว่ารถมันยางรั่วค่ะ มันเก็บลมไม่อยู่แล้วมันขี่ต่อไปไม่ได้ เราก็เลยให้เขายกรถเขาขึ้นท้ายรถกระบะของเรา เราก็เลยมาส่งที่ บ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นนะคะ แล้วตอนนี้เขาเราให้เขาลงเรียบร้อยละ เราก็จะไปต่อค่ะ วันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชานะคะ เมื่อเช้าเราไปทำบุญที่วัดได้ทำบุญละ พอตอนเย็นมา แล้วก็ได้มาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ก็อิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจค่ะ เป็นคลิปที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันค่ะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะเดินทางต่อค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้เราไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย